อะไรขึ้นอาร์เซนอลพร้อมลุ้นแชมป์เต็มตัวกับลิเวอร์พูลแมนซิตี้หลังได้ 2 ข่าวดี ก่อนลุยพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์ มิเกลอาร์เตตากุนซืออาร์เซนอลเผยอาการล่าสุดของบูกาโยซากาปีกตัวเก่งหลังเล่นไม่จบเกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดชี้ชะตาแชมป์ออกไปเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-0 เมื่อวันอาทิตย์ ซากาถูกเปลี่ยนตัวกับกาเบรียลมาติเนลลีในนาทีที่ 78 โดยเจ้าตัวเพิ่งถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษทั้ง 2 นัดในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมหลังบาดเจ็บข้อเท้าก่อนกลับมาฟิตทันลง 11 ตัวจริง ให้อาร์เซนอลปะทะแมนซิตี้ แม้แฟนบอลอาร์เซนอลจะกังวลว่าซากาอาจเจ็บซ้ำแต่ล่าสุดอาร์เตตาเปิดเผยว่า อย่างที่คุณรู้ว่าเขาต้องพัก 2-3 สัปดาห์ โดยมีปัญหาเล็กน้อย และเขารู้สึกเหนื่อยล้า เขาได้ซ้อมแค่ 1 วันก่อนการแข่งขัน เขามีส่วนสำคัญมาก แต่ถ้าจะลงเล่น 90 นาทีในเกมนี้มันคงมากเกินไปสำหรับเขาทำให้ซากามีลุ้นกลับมาช่วยอาร์เซนอลได้ทันที ในเกมพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์เปิดบ้านพบลูตันทาวน์วันพุธที่ 3 เมษายนนี้ ด้านอีฟนิงสแตนดาร์ดสื่อดังของอังกฤษก็เปิดเผยว่ายูเรียนทิมเบอร์กองหลังที่เจ็บเข่าพักยาวมาตั้งแต่ต้นฤดูกาล หลังย้ายจากอาแจ็กเมื่อช่วงซัมเมอร์มีลุ้นกลับมาช่วยอาร์เซนอลได้ภายในเดือนเมษายนนี้ หรืออย่างช้าที่สุดก็เดือนพฤษภาคม หากได้ยูเรียนทิมเบอร์กลับมาเท่ากับว่าอาร์เซนอลจะไม่มีนักเตะบาดเจ็บแม้แต่คนเดียว พร้อมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเต็มตัวใน 9 นัด สุดท้ายหลังหล่นมาอันดับ 2 มี 65 คะแนนตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูล 2 แต้ม